สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้แนะนำตัวเครื่องดูดฝุ่น หรือว่าเครื่องกรองฝุ่นนะครับที่อยู่ในห้องแอร์หรือว่าห้องห้องปิดก็ได้ครับมันจะดูดฝุ่นลงมาในนี้ฮะหนึ่งแรงนะครับแล้วมันก็จะดูดฝุ่นถูกอากาศเนี่ยถูก flow ออกไปนะครับในห้องแอร์หรือว่าห้องที่ปิดเนี่ยทำงานปิดเนี่ยเปิดทิ้งไว้ก็ได้ครับ อากาศมันจะพุ่งเข้ามาแล้วก็ออกไป หรือว่าจะเป็นการทำงานบนนี้ก็ได้ อย่างเช่นงานขัดงานฝุ่นละเอียดอะไรทำนองนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูในคลิปกันครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับแต่ถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี ศูนย์ สี่ แปด สาม เก้า หก สี่ แปด สี่ หก เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ เนี่ยครับเป็นตู้ใหญ่เลยผมเอามาไม่ไม่กี่ตัวนะครับประมาณ ห้าหก ตัวก็คือมันเป็นเอ่อเราเรียกว่าเครื่องดูดฝุ่น หรือว่าเครื่องกรองฝุ่นก็ได้นะครับดูดฝุ่นเนี่ยตรงนี้ข้างบนก็จะมีรูนะครับ อันนี้ช่างชินเขาประกอบไปแล้วนะครับตรงนี้เป็นเหล็กมีรูนะครับตรงนี้มีฟิลเตอร์อยู่ข้างในนะครับเนี่ยฮะฟิลเตอร์สองฝั่งนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นอ่าเดี๋ยวให้ดูข้างในนะครับเนี่ยฮะ ตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์ตัวนี้เป็นหนึ่งแรงนะครับเป็นมอเตอร์ไฮโคอยู่ในนี้เลยนะครับก็ หน้าที่ของเขาคือเหมือนกรองอากาศเนี่ยแหละครับแต่มันเป็นกรองฝุ่นนะครับเดี๋ยวใส่ไปก่อนตัวนี้ข้อดีคืออะไรบ้างนะครับก็คือ เขาจะดูดฝุ่นนะครับ จากด้านบนเนี่ยลงไปเวลาท่านทำงานนะครับท่านก็ ทำงานข้างบนก็ได้เช่นงานขัดเนี่ยบางที control ฝุ่นไม่ได้ฮะงานขัดวางลงไปบือบือตรงนี้ฮะรูพวกนี้มันจะมี มันจะลงจากด้านบนลงไปข้างล่างนะครับเสร็จแล้วเนี่ยดูดเนี่ยครับมันจะออกทางนี้นะครับตรงนี้อ่ะผมขออนุญาตเปิดตัวนี้หนึ่งแรงนะครับ เปิดนะครับเปิดแล้ว นะฮะ นะฮะ มันจะมีลมออกจากตรงนี้เลยนะครับลมออกมา เนี่ยครับ ถ้าท่านทำตัวออกก็ได้หรืออยู่ในห้องก็ไม่เป็นไรห้องปิดๆเนี่ยนะครับห้องแอร์เนี่ยทีนี้พวกฝุ่นหรือว่าอากาศเนี่ยมันจะถูกดูดลงไปในนี้ แล้วมันก็จะกรองฝุ่นนะครับกรองฝุ่นเสร็จมันก็ดูดออกมาเป็นอากาศที่ถูกถูกกรองแล้วมันก็จะออกมามันก็จะประมาณนี้ฝุ่น คือคือตรงนี้นะครับเราเปิดไว้ในห้องได้เลยห้องแอร์เนี่ยอากาศปิดๆเนี่ยหรือแต่แต่ถ้าท่านจะเป็นดูดฝุ่นเวลาขัดก็ได้นะครับ ท่านก็ทำงานบนนี้เลยนะครับฝุ่นมันจะตกลงไปในรูอย่างเนี้ยเม็ดๆเนี้ยคืองานขัดเนี่ยหรือว่างานที่ฝุ่น control ยากอะฮะบางทีเราโฟกัสฝุ่นไม่ได้ฮะฝุ่นมันจะออกฟุ้งกระจายไอ้ตรงนี้แหละมันจะดูดลงไปในนี้หมดเลยตรงนี้หนึ่งแรงแล้วก็ขนาดมันอยู่ค่อนข้างใหญ่เดี๋ยวผมขออนุญาตวัดให้ดูนะครับครับ ขนาดตัวนี้ตีว่าหนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตรคูณ หกสิบเซนนะครับแล้วก็ความสูงนะครับอันนี้ใส่ขาตั้งแล้วนะครับความสูงอยู่ประมาณแปดสิบเซนนะครับใส่ขาตั้งแล้วเผื่อว่า ท่านที่มีรถมาต้องเป็นรถกระบะนะครับแล้วก็น้ำหนักเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับอ่ะ ตัวนี้พอสมควรอยู่ประมาณประมาณนะครับผมผมเดาเดาเอานะ ก็อยู่ประมาณ หกสิบโลได้หกสิบโลหกสิบ เจ็ดสิบไม่เกินนะครับ สำหรับด้านบนเนี่ยเข้าใจว่ามันเป็นตัวนี้เป็นยางนะครับเนี่ยฮะเป็นยาง เป็นยางตัวนี้คือท่านสามารถวางงานหรือว่าทำงานบนนี้ได้เนี่ยนะฮะหรือว่าเอาไม้แผ่นมาวางทำข้างบนเนี่ยได้หรือว่าท่านจะทำเสริมก็ได้ฝุ่นมันจะดูดลงไปจากด้านบนนะครับเนี่ยฮะเขาให้หัวชน stopper มานี่เขาออกแบบมานะครับเนี่ยฮะ ตัวนี้เป็นเกลียวแล้วอ่ะสมมุติเราจะเอาไม้มาชนตรงนี้อ่า stopper เนี่ยครับชน หรือว่าจะชนหัวอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ครับเนี่ยเราก็เอามาวางไว้ตรงนี้อ่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยฮะ ครับเดี๋ยวผมเปิดดูดฝุ่นก่อนนะครับเนี่ยฮะ อ่าอันนี้ทำงานแล้วนะตรงนี้ฝุ่นมันจะออกมาจากตรงช่องนี้นะเอ้ยไม่ใช่ฮะลมมันจะออกจากช่องนี้ที่กรองแล้วนะอ่าเดี๋ยวช่างชินลองตีสมมติทำงานบนนี้นะครับ นะฮะฝุ่นมันก็จะมากองไว้ตรงนี้ฮะแล้วมันก็จะถูกดูดเข้าไปในนี้ฮะดูฮะฝุ่น ถูกฝุ่นเข้าไปในตะแกรงตรงนี้หรือว่าลงข้างล่างอันนี้คือ ดูดขี้ฝุ่นหรือว่าดูดแล้วเปิดทิ้งไว้ก็ได้ฝุ่นที่มันอยู่ในอากาศเนี่ยนะฮะในห้องเนี่ยมันจะถูกดูดเข้ามาแล้วมันก็จะปล่อยอากาศที่ดีออกไปข้างล่างนะดูดเข้ามาเนี่ยเราเปิดทิ้งไว้ก็ได้ในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับแล้วก็กวาดขี้ฝุ่นลงมาเนี่ยมันจะมีลิ้นชักอยู่ข้างล่างนะครับเนี่ยฮะนะฮะมันก็จะลงแบบนี้เนี่ยขี้ฝุ่นมันก็จะลงมากองหรือว่ากวาดไปทิ้งนะครับขี้ฝุ่นหนักนะครับ ส่วนขี้ฝุ่นเบาหรือว่าอะไรมันจะตกลงตรงนี้นะครับเนี่ยฮะ ถ้าก็เอามาเป่าทำความสะอาดได้ตัวนี้เป็นกรองนะครับก็หมั่นทำความสะอาดมันนะครับ ครับหรือว่าปกติถ้าฝุ่นละเอียดเนี่ยอย่างเช่นงานขัดเนี่ยจะเห็นได้ชัดบางทีมัน control ฝุ่นไม่ได้ฝุ่นละเอียดมันชอบลอยฟุ้งในอากาศนะครับ นะครับมันจะบางทีฝุ่นมันจะตกลงข้างล่างเนี่ยฮะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะครับแล้วก็ทำงานบนนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเปิดเครื่องดูดฝุ่นนะครับช่วย อ่านะครับ ทีเราก็ขัดไป นะครับบางทีฝุ่นมันก็จะ ทั้งหมดมันจะตกลงไปหรือว่าอากาศภาพรวมมันจะถูกดูดลงไปในนี้นะครับถ้าฝุ่นมันจะไม่ลอยขึ้นมาข้างบนนะครับมันจะถูกดูดลงข้างล่างนะครับครับช่องนี้ลมที่ถูกกรองมาแล้วนะครับเพราะว่ามีกรองฝุ่นด้านในลมที่ถูกกรองเนี่ยมันจะออกมาเนี่ยฮะตรงนี้มันจะแรงอยู่ตรงนี้ส่วนขี้ฝุ่นทั้งหมดหรือว่า ละอองที่อยู่ในอากาศถ้ามันมันอยู่ข้างบนเนี่ยนะฮะเนี่ยฮะ มันก็จะถูกดูดวิ่งเข้ามาในนี้นะครับเนี่ยฮะมันจะเป็นลมถูกดูดมา ครับผมถ้าชื่นชอบเจ้าตัวนี้นะครับเอามาไม่เยอะนะครับราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย รวมส่งนะครับถ้ามาหน้าร้านเดี๋ยวผมลดให้อีก หนึ่งพัน บาทเลยครับเพราะตัวมันใหญ่หน่อยนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม